แล้วทำไมถึงตัดสินใจไปขโมยชุดนักเรียนล่ะครับ
ผมทำเพื่อลูกครับอยากให้ลูกมีชุดนักเรียนใส่ไปโรงเรียนครับ
อ๋อคือที่มีอยู่ก็เก่า
ขาดหมดแล้วครับเก่าหมดแล้วครับ
อืม ท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะความจนมันบังคับให้เราต้องทำความผิดแต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำนี่ก็ทำเพื่อลูกนะครับผม
ครับ อยากให้สังคมเห็นใจ
อืมอย่างว่าล่ะครับความรักของพ่อที่มีต่อลูกทำได้ทุกอย่าง
ครับ
แล้วสุดท้ายโดนจับไหมฮะ
โดนครับ
โดนจับยังไงฮะตอนนั้นทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนั้นผมกำลังขนชุดนักเรียนขึ้นรถกระบะครับ
ตอนนั้นเราขึ้นรถกระบะเลยเหรอครับ
ขึ้นรถกระบะครับเพราะว่า
ทำไม
ถือไม่ไหวครับ
คุณเอาไปกี่ตัวครับ
ห้ากระสอบ
ห้ากระสอบนะครับผม
ครับ
รวมๆก็
ก็สองร้อยกว่าชุดนะครับ
โอ้เหรอครับผมแล้วนอกจากชุดนักเรียนแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ครับ ก็มีอุปกรณ์การเรียนนะครับ
พวกอะไรบ้างครับ
มีโน้ตบุ๊กมี ไอแพด คอมพิวเตอร์ครับ
หมดไหมฮะหมดร้านไหมฮะ
ไม่หมดนะครับรถกระบะไม่พอครับไม่พอใส่อยากให้สังคมเห็นใจครับผมทำเพื่อลูก
ลูกค้า
ลูกผมครับ